แมนยูบอร์นมัธพักครึ่งเรียบร้อยครับ เป็นแมนยูที่นำอยู่ 2 ประตูต่อ 1 ซึ่งต้องบอกว่าครึ่งแรกเป็นครึ่งที่แมนยูเล่นได้น่าประทับใจมากเลยนะ เริ่มต้นเกมได้ดุดันนะครับ แค่ 10 นาทีแรกเนี่ยแมนยูสร้างโอกาสได้เกือบ 10 ครั้ง และแค่นาที 13 แมนยูก็นำไปก่อนจากอามัดเดียโล และครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยคือเป็นเกมของแมนยูเลยครับ แมนยูสร้างโอกาสและยิงอยู่ฝั่งเดียวในขณะที่บอร์นมัธหาโอกาสยิงไม่ได้เลย กว่าเขาจะยิงได้ครั้งแรกเนี่ยปาไปนาทีเกือบ 30 แต่พอเขาเริ่มตั้งเกมได้แมนยูก็ดันไปผ่อนเกมให้เขามีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่โดนตีเสมอ ซึ่งก่อนโดนตีเสมอเนี่ยในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกแมนยูก็ควรได้ประตูที่ 2 นะทั้งจากมาติวคุนย่าทั้งจากเอมเบอร์โมซึ่งวันนี้รู้สึกว่าคุนย่าก็ดูไม่เน้นเอมเบอร์โมก็ดูเหมือนไม่พร้อมยังไงไม่รู้นะครับแต่ก็ต้องชมนะในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยดาโลเด่นมากนะครับแต่พอโดนตีเสมอแมนยูไนเต็ดก็กลับมาเร่งอีกครั้งจงมาได้ประตูนำจากคาเซมิโร่ซึ่งต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เนี่ยแมนยูไนเต็ดได้ประตูจากลูก set piece หรือลูกตั้งเตะ 11 ประตูเข้าไปแล้วนะกลายเป็นทีมที่มีจุดเด่นเรื่องนี้เฉยเลยนะครับก็ต้องดูครับว่าครึ่งหลังแมนยูจะผ่อนไหมคือในเมื่อมึงเล่นเกมรุกมึงครองเกมแล้วมึงทำแบบคือมึงครองเกมได้อะไม่จำเป็นต้องไปเล่นรับไม่จำเป็นต้องไปเล่นรอโดนผมก็หวังว่านะครับว่าครึ่งหลังเนี่ยอาโมริมจะไม่ไปเล่นแบบรับแล้วแบบรอโต้อะเพราะว่ามันเป็นการรอโดนมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เล่นเหมือนช่วงครึ่งชั่วโมงแรกนะครับก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคือส่วนตัวไม่ไหวแล้วล่ะจะไปนอนแล้วเดี๋ยวตื่นมาดูผลเอาแล้วกันคือฝากดูครึ่งหลังด้วยแล้วกันเนาะหวังว่าแมนยูจะเก็บ3แต้มได้นะ